อุ้ยอุ้ย อุ้ยไอคิงมือทองไอคิงมือทองน้อง
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วครับ kaling วันนี้อยู่การเปิดแพ็ค นะครับอันนี้ไม่ใช่ ID ผมอีกแล้วนะเป็น ID น้องดังนะครับส่ง ID มานะครับบอกว่าพี่ชายเปิดให้ผมหน่อยผมอยากได้เนย์มาร์กับรามีนแพ็คใหม่นะเป็นแพ็คใหม่กับ skill ใหม่นะ skill ชื่อว่าอะไรวะคนดูพิมพ์ภาษาไทยมาให้อ่านหน่อยนะ skill ชื่อว่าอะไรวะ อะไรเบิร์ดเบิร์ดวะ นะครับแล้วก็คูโบนะแต่ตัวน้องเขาอยากได้แค่รามีนแล้วก็เนย์มาร์เนาะตามจริงคือมีทองไม่ต้องมีสูตรก็ได้นะแต่ว่าอย่างน้อยก็มีสูตรหน่อยเผื่อว่ามันออกเร็วๆนะครับผมนะเป็น skill แบบ Acceleration Burst ใช่ไหมนะครับมา เรามาดูกันครับว่าเราจะมือทองหรือเปล่า เรื่องกระชากบอลนะ skill ใหม่นะน่าจะช่วยเรื่องการกระชากบอลนะครับขอลั่นหน่อยเลยแล้วกัน900ทองแรกขอแบบมือทองมือทอง ลั่นให้น้องเขาหน่อยเว้ย ดีๆแล้วกัน เนมา จาลาจู เนมาเด็กบาซ่าเสื้อบาซ่ามีให้เห็น ลั่นไป900ทองแรก อุ้ยตกใจตกใจ นึกว่ามา ตกใจ โอ้โห ใจหายใจคว่ำ บาซ่ามาละหนึ่ง บาซ่ามาละหนึ่ง กุนเด้ไปก่อนกุนเด้ไปก่อน พี่ไม่เปิดอันฟรีหรอ ไม่เห็นมีอันฟรีเลยของเองอ่ะสุดหล่ออ๋อยังไม่รับหรอไปรับอันฟรีก่อนลืมไป ยังไม่รับอันฟรีน้องเขาทักมาบอกพี่ไม่เปิดอันฟรีหรอลืม ผิดเคสเลย ผิดเคสเลย ควรเปิดอันฟรีก่อนด้วยซ้ำตามจริงเมื่อกี้ มาอย่าลืมไปรับเปิดฟรีหนึ่งครั้งนะ เนมา จาลาจู โอ้ ข้ามให้ไว ข้ามให้ไว ขอดีๆ ขอดีๆ ขอ ดีๆ เนมา จาลาจู หุยหุย หุยไอคิงมือทองไอคิงมือทองน้อง เนมามาคือจบ ลามีนกับคูโบไอเชี่ย เฮ้ย ลามีนมาหนึ่งแล้ววะน้อง ลามีนกับคูโบโอ้โห ไอคิงมือทอง มาสองแต่อย่าเหมาอย่างซวย ลึกแน่ว่ะ โอ้โหคูโบมาไอเชี่ยเอ้ย สีดำมาให้เห็นนะ สีดำมาให้เห็นนะ kalingk นะ ขอแคปไว้แอคก่อนขอแคปไว้แอคก่อนขอแคปไว้แอคก่อน มาสองพยองเดช แล้วเนมาล่ะแล้วเนมา ล่ะดังน้องชายขอกำลังใจหน่อยขอกำลังใจหน่อย เฮ้ย กูว่าสวยแล้วเนมาน่าจะลึกหรือเปล่ารอบนี้900ทองคือจบเนมาจาราจู จบ จบ เนมา กูว่าไม่ใช่แล้วว่ะน้องๆกูว่าไม่ใช่แล้วว่ะ ยังไงดีวะน้อง ไปต่อหรือพอแค่นี้เจ้าของไอดี พี่ว่าอีก2ทีต้องมาว่ะ อีก2ทีต้องมา คืออีก2ทีต้องมานี่มา ไปต่อไหมดังน้อง ยาวๆครับพี่จัดไป จัดไปครับน้องชายฝากติดตามด้วยนะครับผมใครเข้ามาใหม่นะ ลั่น ขอคุ้มๆไป50ตัวออก3อะไรเงี้ย โอ้โหเขียวด้านในว่ะ เนมาน่าจะเป็นพูนะเนมาน่าจะมีพูนะเนมาน่าจะมีพูนะถ้าเวลาออกมา จบไปเนมารอบนี้คือจบแล้วครับทุกคน มาแล้วครับจบแล้วเนมาตัวนี้จบแล้ว จบที่เนมาครับน้องๆ โอ้น้องมึง โคมึงใจดีกับน้องเขาหน่อยตามจริงควรพอนะ ถ้าเป็นพี่พี่โคพอเลยนะเว้ยเมื่อกี้อะเสียงสีดำมาแล้วอะ แม่งทรงเหมาจัดอะ ทรงแม่งเหมาจัดเลยอะแสงสีดำมา เฮ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ skill ใหม่ทำงานยังไงแป๊บหนึ่งนะ ขอด้านนอกบ้างมาขอด้านนอกหน่อย กูเกือบเปิดผิดแท็กอีกแล้ว นี่มา ให้มันจบ ด้านนอกเบอร์11 3 4 5 6 7 8เสื้อบาซ่าช่วยพ่อด้วย 9 10 11เนมา จบครับ กูว่าไม่จบแล้ว <laughs> กูว่ามันไม่จบแล้วอ่ะ เฮ้ย ใจคอไม่ดีเลยว่ะแสงสีดำมาแต่แบบ มันไม่จบอ่ะดิ เอาดีเดี๋ยวกูไปเอาเสื้อบาซ่ามาก่อนเพื่อเรียกเพื่อนมา เนมา มา มึงควรมาได้แล้วเนมากลัวเสื้อมาแล้ว เอาบาซ่ามาบูชาแล้ว มึงควรมานะเนมา เนมา ลงมารับก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงเปิดแพ็คอยู่แป๊บนึง เนมา บาซ่า จบ ลั่น เอ้ยเขียวๆด้านในมีหรือเปล่า มึงลืมเอาเนมาเข้าเกมหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เอาดี เอาดี บาซ่ามาแล้วขออีกรอบ จบ โอ้โห เปลี่ยนแสงไหมโอ้โหน้องหนักว่ะ หนักว่ะ หนักว่ะเดี๋ยวลงไปรับเดี๋ยวลงไปรับแป๊บนึง50ตัวตัวนี้คือพอแล้วตัวนี้คือจบแล้วน้อง เสื้อบาซ่าไม่ต้องมันต้องมีพู ไอ้เชี่ยแสงสีดำมารอบแรกคือลึกจัด จบจบจบนะจบ จบ จบนะ จบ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 แล้วจบจบจริงๆไม่เหมาอ่ะน้อง ฮ่า จบว่ะ ครบจบ เนมาจาลาจู โอ้โห อัพยังไงพี่ยังไม่รู้เลยครับเดี๋ยวลองอัพ auto ให้ดูก่อนนะ โอ้จบครับทุกคนใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์ครับผม โอ้โห นะครับฝากติดตามกันด้วยนะครับ จบนะครับแต่ไปดูว่าตันเท่าไหร่เนมา